ครับ
นะครับแล้วก็ร้าน ไม่มีเครื่องปรับอากาศนั่งได้เจ็ดสิบห้าร้านมีเครื่องปรับอากาศนั่งได้ห้าสิบ
อืม
และยังงดจำหน่ายและเครื่องดื่มและสุราในร้านอาหารนะ
ใช่ครับ
ถ้าฟังตามนี้แปลว่าทุกร้านก็เปิดได้หมด
เปิดได้หมด
เปิดได้ตามเงื่อนไขนี้แต่คุณฟังนี้ต่อไป
อืม
การประชุมสบคชุดใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมประเด็นการเปิดร้านอาหาร นะครับคุณผู้ชมฟังข้อมูลนี้ไปหาคลิปหาคลิปร้านอาหารมาเลย
ครับ
การประชุมสบคชุดใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมประเด็นการเปิดร้านอาหารกิจการกิจกรรมต่างๆภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่ นะครับพลิกมุมมองโควิดจะยังไม่หายไปจากโลกในเร็ววัน หลายประเทศแม้ฉีดวัคซีนได้มากการแพร่ระบาดก็ยังมีเพิ่มขึ้น นะครับลดลงเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องปรับตัวอยู่กับโรคอย่างปลอดภัยหากจะรอโควิดหมดไปไม่มีผู้ติดเชื้อจึงจะเปิดร้านกิจการหรือเปิดเรียนคงเป็นไปไม่ได้ สอง การปรับกลยุทธ์มาตรการป้องกันโรคโควิดไม่มีการปรับสีพื้นที่จังหวัดแต่อนุญาตให้เปิดกิจการกิจกรรมเพิ่มเติม ตามความพร้อมภายใต้มาตรการควบคุมโรคที่เข้มงวด สาม ร้านอาหาร ปลอดโควิด
อืม
นะครับร้านอาหารปลอดโควิด COVID Free Setting กำหนดการสามข้อได้แก่นี่สำคัญนะ
อืม ครับ
สามจุดหนึ่ง มาตรการจัดการสิ่งแวดล้อมอากาศถ่ายเทจัดมาตรการเว้นระยะห่างความสะอาดตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข
อืม
คุณจะเปิดใช่ไหม
ครับ
ที่พูดเมื่อกี้ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วคุณเปิดได้เลยนะ
เออ
คุณต้องทำตามมาตรการนี้นะอ่า
ต้องทำพวกนี้ อืม
ต้องจัดการสิ่งแวดล้อมอากาศถ่ายเทจัดมาตรการเว้นระยะห่างความสะอาดตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
สอง มาตรการส่วนของผู้ประกอบการพนักงานคนงานลูกจ้างผู้ให้บริการ ทุกคนฉีดวัคซีนครบครับ
โอ้
Understand
ครบนี่ก็คือต้องสองนะ
อ่า
คำว่าครบเนี่ย
นะครับมาตรการของผู้ประกอบการผู้ประกอบการพนักงานคนงานลูกจ้างผู้ให้บริการทุกคนฉีดวัคซีนครบ
เออ ครับ
แล้วก็สองมีการตรวจ เอ ที เค พนักงานทุกสัปดาห์ผลต้องเป็นลบ
อืม
สามมาตรการลูกค้าผู้เข้าไปรับบริการ นะครับมาตรการลูกค้าผู้เข้ารับไปบริการหนึ่ง ลูกค้าฉีดวัคซีนครบมีเอกสารสามารถตรวจสอบได้ สองลูกค้ามีผลตรวจ เอ ที เค ยืนยันเป็นลบหรือเคยเป็นผู้ติดเชื้อมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันมีประเด็นที่ทำให้เกิดข้อสงสัยเกิดข้อคำถามแล้วตกลงมันยังไงอะเนี่ย
โอ้
เออใช่ไหมฟังแล้วงงไหมทีเนี้ย
เริ่มยากแล้วทีเนี้ย
เออเริ่มยากแล้วนะครับว่า
อืม
พนักงานเจ้าของ ต้อง
ต้องฉีดวัคซีนครบ
ฉีดวัคซีนแล้วนะ ครบสองเข็มนะ
ครบสองเข็ม
มีมาตรการป้องกันระยะห่างอากาศถ่ายเทนะ
แล้วต้องตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์ด้วย ผลต้องเป็นลบ
พนักงานนะเจ้าของร้านนะเออมาตรการของลูกค้าทุกคน
ใช่ครับ อ่า
นะครับมาตรการของลูกค้า ผู้เข้าไปรับบริการลูกค้าฉีดวัคซีนครบมีเอกสารสามารถตรวจสอบได้ ลูกค้ามีผลตรวจ เอ ที เค ยืนยันเป็นลบหรือเคยเป็นผู้ติดเชื้อมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินะครับซึ่งตรงนี้เขาชี้แจงว่าแนวความคิดนี้ทางสมาคมผู้ประกอบการต่างๆเป็นผู้เสนอไปยังกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
และมีการหารือร่วมกับสปก.สบค.อย่างครอบคลุม
ครับ
หากจะเปิดกิจการกิจกรรมเช่นร้านอาหารจะเปิดได้ด้วยเงื่อนไขอย่างไรบ้างเพื่อให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตใกล้เคียงปกติมากที่สุดและให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสามารถดำเนินการได้
อืม
ย้ำไม่ถือเป็นข้อบังคับแต่เป็นแนวทางเป็นแผนกำหนดทิศทาง สาม เฉพาะ ยี่สิบเก้า จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งมีอัตราการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรจำนวนมาก สี่ วันที่ หนึ่ง กันยายน หกสี่ เปิดได้เฉพาะสถานประกอบการวงเล็บร้านอาหารที่พร้อมไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ใครๆก็เปิดได้
โอ้
เออ ห้า สถานประกอบการที่ทบทวนตัวเองและคิดว่ามีความพร้อมจะต้องได้รับการประเมินความพร้อมและผ่านเกณฑ์ประเมินได้รับอนุญาตจึงจะสามารถดำเนินการได้ โดยจะต้องเสนอเรื่องพิจารณาไปยังหน่วยงานกำกับติดตามที่เกี่ยวข้องเช่น หากเป็นกิจการร้านอาหารจะมีหน่วยงานสำคัญของผู้ประกอบการร่วมเป็นผู้กำกับติดตามเช่นสมาคมภัตตาคารไทยสภาหอการค้าไทยสมาคมผู้ค้าปลีก ห้างสรรพสินค้าเป็นต้นตลอดจนคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือหน่วยงานภาครัฐในระดับพื้นที่ตำบลอำเภอจังหวัด หก การประเมิน ได้แก่การตรวจสอบว่าสถานประกอบการนั้นๆมีพนักงานที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนจริงโดยมีหลักฐานประกอบยืนยันและมีผลการตรวจ เอ ที เค พนักงานอย่างต่อเนื่องโดยสามารถ จัดทำเป็นรายงานผลการตรวจเพื่อเป็นหลักฐานในการประเมิน และประเมินตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขในการป้องกันโรคโควิดที่ทางร้านจำเป็นต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและเข้มงวด เจ็ดครับทางร้านมีการอบรมทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการให้กับพนักงานในร้านเข้าใจในหลักการปฏิบัติตามมาตรการ
ครับ
COVID Free Setting เช่นการจัดสิ่งแวดล้อมการระบายอากาศภายในร้านการจัดสุขาภิบาลรวมทั้งมาตรการองค์กรในการตรวจ เอ ที เค พนักงานอย่างสม่ำเสมอ การตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนของลูกค้าตลอดจนมาตรการควบคุมโรคอื่นๆการคัดกรองพนักงานก่อนเข้าทำงานการคัดกรองลูกค้าตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่างการล้างทำความสะอาดจุดสัมผัสบ่อยๆเช่นห้องน้ำอ่างล้างหน้าในห้องน้ำเป็นต้น แปด มีมาตรการกำกับติดตามอย่างเข้มงวดหากดำเนินกิจการแล้วพบมีรายงานผู้ติดเชื้อทั้งลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านหรือพนักงานร้าน ทางร้านสามารถทำตามขั้นตอนการรายงานโรคการดูแลผู้ติดเชื้อการแยกกักผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเป็นต้น โดยสถานประกอบการกิจการจำเป็นจะต้องมีการวางแผนดำเนินการก่อนมีการพบเชื้อ มีการซักซ้อมแผนกับกับพนักงานเป็นระยะให้ทุกคน เกิดความเข้าใจสามารถขอคำปรึกษาจากหน่วยงานพี่เลี้ยงเช่นสถานประกอบการกิจการประเภทเดียวกันหรือสมาคมหรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ เก้าครับ
ครับ
หากดำเนินการไปแล้วเกิดการแพร่โควิดทางร้านจำเป็นต้องเตรียมแผนสำรองนะครับ exit plan หาทางออกนะครับเพื่อชะลอการดำเนินการหรือหยุดดำเนินการแล้วแต่กรณีเพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ถือเป็นความล้มเหลวของระบบหรือผิดพลาดของพนักงานหรือลูกค้าหากแต่ดำเนินกิจการในลักษณะนี้เป็นการนำร่อง นำวิธีการแนวคิดมาสู่การปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้ได้มาซึ่งระบบที่มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดที่จะสามารถนำมาเป็นต้นแบบ ให้กับสถานประกอบการอื่นๆที่สามารถนำมาประกอบการร้านอาหารนำร่องนี้มาเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาเป็นแนวทางข้อปฏิบัติให้กับร้านอาหารหรือสถานประกอบการในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ สิบครับ
ครับ
รัฐบาลเร่งจัดหาวัคซีนและชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อให้กิจการที่มีความพร้อมสามารถเปิดดำเนินการได้โดยเร็วที่สุดและขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขเร่งพิจารณาการจัดสรรวัคซีนให้กับสถานประกอบการเสี่ยงอาชีพเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงเพื่อสอดคล้องกับแนวทางดังกล่าวยกตัวอย่างการฉีดวัคซีนให้กิจการเสี่ยงเช่นพนักงานที่ทำงานในโรงงานผลิตและบรรจุก๊าซออกซิเจนทางการแพทย์การฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงเช่นบุคลากรที่ทำงานในสถานศึกษาครูบุคลากรทั้งหมดพนักงานขับรถสาธารณะต่อไปอาจเป็นพนักงานที่ทำงานบริการเช่นร้านอาหารร้านนวดร้านตัดผมเป็นต้นในแผนเดือนกันยากระทรวงสาธารณสุขจัดหาวัคซีนได้เพียงพอเป็นไปตามแผนกระจายวัคซีนโดยจะระดมฉีดให้ได้วันละอย่างน้อย ห้าแสน โดส และเร่งจัดหาชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อให้ประชาชนและสถานประกอบการเข้าถึงได้มากขึ้น
ครับ
นี่คือข้อมูลที่ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะครับ ท่านส่งมาให้ผมว่าช่วยชี้แจงชาวบ้านหน่อย นะครับนี่ที่ท่านส่งมานะ เพราะฉะนั้นก็ท่านที่คิดว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้มีมาตรการให้เปิดโน้นได้เปิดนี้ได้ไม่ใช่เปิดเอาตามใจฉันตามใจชอบและคุณไม่มีมาตรการป้องกันระมัดระวังระยะห่างอ่างล้างมือใช่ไหมไม่ใช่อยู่ๆก็เปิดประตูลูกค้าเข้ามาอ่ะเชิญครับเชิญครับเชิญครับต้องมีมาตรการรองรับ คนขายพนักงานต้อง
ฉีดวัคซีนครบ
ฉีดวัคซีนครบเมื่อ
ผมว่าผู้ประกอบการหลายคนนี่ ที่กำลังยิ้มอยู่นี้หุบยิ้มไม่ทันเลยนะ
อืมผมว่าผมว่าสื่อสารกันดีๆนะ
เครียด ใช่
นี่สบคเขามีมาตรการ
เออ
มาตรการที่ออกมาด้วยความเห็นชอบของกระทรวงสาธารณสุขโดย โดยภาค ผู้ประกอบการสมาคมนั่นแหละเป็นคนเสนอว่าให้ทำดังต่อไปนี้
เออ เขาก็เลยเปิดให้
กระทรวงสาธารณสุขจึงเห็นด้วย
อืม
เอาเข้าสบคจึงอนุมัติ ทีนี้ คุณต้องกลับมาสื่อสารกันนะสมาคมอ่ะ ร้านอาหารต้องสื่อสารกันนะ
ครับ
หน่วยงานในสังกัดตั้งแต่สาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดอำเภอจังหวัดกทม
ครับ
เขต หน่วยงานสำนักอนามัยแพทย์ ท่านรู้หรือเปล่าว่าวันที่หนึ่งกันยายนนี้อะไรทำได้แค่ไหน
อืม
อะไรยังทำไม่ได้ตามประกาศของสบค
ครับ
เออ
อันนี้เนี่ยนอกจากผู้ประกอบการแล้วผู้บริโภคอย่างเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะ
ต้องรู้ด้วยใช
ว่าคุณเนี่ยต้องรับวัคซีนครบแล้ว
่ ใช
สองเข็มถึงจะเข้าไปทานอาหารในร้านได้หรือไม่ก็ต้องมีผลตรวจ
่ ครับ
เอ ที เค นะต่างๆเหล่านี้
อืม ครับ
เออ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ผมเจอมากับตัว
ครับ
มีเจ้าของร้านเสริมสวย เขาบอกว่าปิดอย่างนี้นะเขาตายอย่างเดียวเลย
อืม
เพราะว่าในระหว่างที่ปิดค่าเช่ายังต้องจ่าย
ครับ
ไฟก็ยังต้องเดินอยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าทีนี้ทำไงดีอะ ผ่อนคลายเขานิดหนึ่งได้ไหม บอกว่าจะผ่อนแล้วให้เปิดเลยเนี่ยคงยากนะพี่นะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้
นะ
จะเปิดร้านนะเจ้าของร้านฉีดวัคซีนครบ
อืม
แล้วก็รับเฉพาะลูกค้าที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาเสนอเองนะ
อันนี้เหมือนกับร้านอาหารเลยนะเหมือนร้านอาหารเลย
ใช่คือเขาเสนอเองเพื่อที่จะให้ได้ผ่อนคลายและได้เปิดไม่ใช่ปิดประตูตาย
คือแทนที่จะไม่ได้เลยสักคนอย่างน้อยก็ได้สองสามคนก็ยังดี
อ่ะพี่ป๋องฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมสองเข็มแล้วมาเลยครับเปิดได้ครับผมก็ฉีดแล้วเจ้าของร้านฉีดแล้วนะพี่ฉีดฉีดแล้วครับเชิญครับอ่ารับได้อย่างนี้รับได้
อ่า อ่า อืม อืม
อันนี้ใครเสนอเจ้าของร้านเสนอ
ครับ
ทีนี้พอประกาศสบคมาตูมปั๊บเนี่ยไอ้ร้านที่ไม่เสนอบอกเอ้าก็ทำอย่างนี้แล้วกูจะได้จะเปิดได้ไงอ่ะ
เพราะว่ายังฉีดวัคซีนไม่ครบ
เอออันนี้ต้องทำความเข้าใจกันดีๆนะเดี๋ยวมาโวยอีกว่าเอ้าหาว่ารัฐไม่ได้เปิดจริงนี่นะเปิดนิดนิดแค่นี้แล้วจะทำอะไรได้นี่ผมได้ยินเสียงมาแล้วนะผู้ประกอบการร้านอาหารนะเปิดแค่นี้ก็ปิดซะดีกว่า
อืม ใช่ เริ่มละ ครับ
พูดไปอย่างนี้อีกก็พวกท่านทั้งหลายนั่นแหละท่านไปเสนอสาธารณสุขสาธารณสุขเห็นชอบผ่านสบคสบคจึงเห็นชอบมีมติออกมาวันที่หนึ่งกันยายนนี้มีผลเนี่ย
อืม
มันค่อยๆไปทีละนิดนะนะ
อืม
แง้มก่อนนะแง้มนิดหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นพอดีขึ้นก็เปิดวาบเลย
ใช่
อืมแต่ถ้าอยู่ๆเปิดกว้างปั๊บเรียบร้อยเลยก็เปิดปุ๊บก็ต้องปิดปั๊บอ่ะ
เพราะวันนี้ ถูกต้องเพราะวันนี้อุตส่าห์ลดมาตั้ง หมื่นหกพัน แล้วนะมันค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้เราต้องช่วยกันประคับประคองนะ
ครับ ครับ
อ่านเมื่อกี้เป็นร้านอาหารเครื่องดื่ม
ครับ
นะที่พี่ถนอมบอกก็คืออย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับมีมาตรการแบบนั้นรองรับ
เรื่องเดียวยาวเลยนะเนี่ย
ยังเหลืออีกอ่า ยังมีเรื่องของศูนย์การค้านะครับเปิดให้บริการจนถึงสองทุ่มนะยกเว้นโรงภาพยนตร์อันนี้ยังไม่เปิดนะครับสปาสวนสนุกฟิตเนสสระว่ายน้ำห้องประชุมยังไม่เปิดให้บริการนะครับแล้วก็ต่อไปร้านตัดผมอันนี้เฉพาะนะครับให้เฉพาะตัดแต่งผมเท่านั้น
ครับ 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 ครับ
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงด้วยต่อท่านต่อคนนะครับส่วนคลินิกเสริมความงามอันนี้ให้ขายเฉพาะสินค้าที่อยู่ในคลินิก
อืม ฮะ
จะไปทำหน้าทำตาไม่ได้
ตอนนี้ร้านตัดผมนี่ให้ผัวตัดเมียเมียตัดผัวกันไปก่อนนะ ผมตัดให้เมียเนี่ยเมียบ่นสามวันยังไม่เลิกแล้วก็ตัดพอเราตัดผมผู้หญิงเราคิดว่าตัดง่ายอ่ะบิน
ครับ
นะครับเราก็ใช้วิธีการรวบหางเลยนะ
นี่พี่ถนอมตัดเองเลยเหรอ
เอาตัดให้เมียไง
ตอนนี้เมียยังอยู่ไม่ไม่ออกไปไหนเลยใช่ไหมช่วงนี้
ผมก็หวีหวีหวีนะเออ
ไม่ออกไปไหนเออ
เราก็รวบหางใช่ไหมพี่ป๋องผู้หญิงนะรวบหางใช่ไหมข้างหลังเนี่ยนะเอากรรไกรปั๊บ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 เรียบร้อยครับพอปล่อยปั๊บ
เมื่อ พอปล่อยปุ๊บไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันน่ะมันมีสูงมีต่ำเป็นน้ำตกเลยอ่ะเฮ้ย
แก้ยังไงล่ะทีเนี้ย
ตัดสั้นแล้วไง
ต้องอ๋อ
บอกประสบการณ์สอนได้รู้ว่าตัดยาวก่อนนะตัดนิดนึงก่อนนะแล้วก็แก้ได้อันนี้มันตัดสั้นใช่แล้วไงมันจะแก้ยังไงมันก็ต้องสั้นขึ้นไปอีกอ่ะเนี่ยบ่นสามวันยังไม่เลิกเลย
อ๋อ เออ
อืมแต่ผมก็ชมเขานะบอกดูสวยดีนะแปลกตาดีเออแปลกตา
ครับ สวยสวยดูเด็กขึ้นเด็กขึ้นอ่า อ่าอ่าอ่าเหมือนได้เมียใหม่เลย
ไม่งั้นแกด่าเจ็ดวันเลยครบเลยอืม
ครับ อีกอันหนึ่งก็คือร้านนวดร้านนวดอันนี้เขาก็จะเปิดให้เฉพาะนวดเท้าเท่านั้นนะครับยังไม่ให้นวดตัวหรือนวดอื่นๆนะสถานศึกษาครับสถานศึกษาอันนี้ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากกระทรวงศึกษาอ่ากระทรวงศึกษาธิการก่อนนะครับแต่ว่าทราบว่าเปิดให้ใช้อาคารแล้วแต่ยังไม่ให้เปิดเรียนอันนี้ถ้าเปิดเรียนที่ไหนก็คือต้องดูเป็นเคสเคสไปอันต่อไปสนามกีฬากลางแจ้งนะครับอันนี้ก็คือเปิดได้ครับแต่ว่าไม่เกินสองทุ่มและที่สำคัญต้องไม่มีผู้ชมด้วยนะครับก็คือไปเล่นไปอะไรกันได้แต่ว่ายังไม่ไม่อนุญาตให้เปิดแข่งขันแล้วเอาผู้ชมเนี่ยมานั่งดูกันเยอะๆไม่ได้นะครับ
ครับ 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 ครับอ่าก็ประมาณนี้นะเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมก่อนนะครับสี่สิบห้านาทีเต็มๆเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ครับ อ่า
สิบเก้า เราจะต้องเรียนรู้อยู่กับโรคนี้ให้ได้
ครับ
เราต้องอยู่กับมันให้ได้แหละมันไม่หมดหรอกครับ
ใช่
ที่สุดแล้วนี่พูดกันถึงว่าโรคนี้จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนกับโรคไข้หวัดอะ
อ่า
ใช่ไหมไข้หวัดมันก็ไม่หายมาตามฤดูกาลนะครับเดี๋ยวก็เป็นหวัดกันได้แต่เป็นหวัดแล้วมียารักษานะครับมีโรงพยาบาลรับ
ใช่ครับ ฮะ
มีวัคซีนป้องกันถ้าทุกอย่างครบแบบนี้ต่อไปโรคนี้ก็เป็นโรคธรรมดาโรคหนึ่ง
ไม่น่ากลัวเลยเหมือนไข้หวัดใหญ่
ที่สุดมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้
เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่ทุกวันนี้เราก็ยังต้องฉีดกันทุกปี
ใช่
นะเหมือนกันเลยนะครับ
นะครับ